ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา รีวิววิธีการ ได้เพชรคุกกี้รันนะครับ มาใช้ ฟรีๆครับ โดยที่ไม่ต้องไปแฮ็กเพชรหรือว่าไปเติมตังค์นะครับ แต่ว่าเราจะต้องสะสมเครดิตเอานะครับ โดยเราจะใช้โปรแกรม FreeMyApps ครับ เพื่อที่จะเอาไปแลกเป็น gift card แล้วก็ไปซื้อ ในเกมนะครับ ซื้อเพชรในเกมได้ฟรี ทีนี้เนี่ย เราต้องโหลดโปรแกรมก่อน โปรแกรมที่จะโหลดก็คือโปรแกรม FreeMyApps ผมจะติดลิงก์ที่จะโหลดไว้ข้างล่างนะครับสำหรับใครที่ใช้ iOS ก็ก๊อปลิงก์เนี่ยไปวางไว้ใน Safari แล้วก็ ไปโหลดได้เลย แต่ว่าใครที่ใช้ Android เนี่ย ก็ไม่ต้อง ไปหาใน Google Play นะครับ ก็แค่ก๊อปลิงก์ไปใส่ในเบราว์เซอร์ของโทรศัพท์ แล้วพอเรา search เนี่ยมันจะลิงก์ไปเองครับ ไม่ต้องไปหายุ่งยากครับ ผมจะวางลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ โอเคครับ ไม่ใช่ดิ ปึ้ง โอเคอ่ะ นี่เป็นหน้าตาของแอปนะครับ FreeMyApps จะเป็นอย่างนี้ครับ จริงๆแล้วเนี่ยโปรแกรมนี้ผมติดตั้งมาแล้วใช้แล้วนะครับ ในเครื่องนี้แต่ว่า ลบทิ้งไปครับ เพื่อที่จะเอามาอัดคลิปนะครับสาธิตให้คน เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ทีนี้พอมาหน้าตา มาที่หน้านี้ก็ติดตั้งเลยครับ ปกติเลยครับ ติดตั้งแอปตกยอมรับ เปิด โอเค นี่ครับหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ครับ Free My App Discover Great Apps and Game Get Reward นี่ครับทีนี้เนี่ยเห็นไหม เริ่มแรกเลยเราต้อง sign in กับ Facebook ก่อน เนี่ยเราต้อง เข้าเชื่อมกับ sync กับตัวเฟซนะครับ ทีนี้ รอสักพัก เนี่ยได้ละ มันจะมี3ช่องครับมันจะมี4แท็บนะครับ ที่เราเห็นก็มี Sponsor Gift Share แล้วก็ Hot App Hot App ไม่ต้องไปสนใจครับ สนใจแค่3แท็บนี้นะครับ แท็บแรกครับ Sponsor เนี่ย เห็นไหมครับ มันจะมี ลิงก์มีเนี่ยให้เราโหลดพวกแอปอะไรเงี้ยอาจจะเป็นเกมเป็น เบราว์เซอร์หรือเป็นแอนตี้ไวรัสให้เราโหลดทุกๆวันครับมันจะมีมาเรื่อยๆ ให้เราโหลดเรื่อยๆถ้าหมดมันก็จะมีมาใหม่เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับก็คือ เราก็โหลดไปนะครับ ซึ่งเห็นขวามือไหมครับเนี่ย มันไม่ใช่ราคาครับมันเครดิตนี่ก็คือเครดิตของ เครดิตที่ถ้าเกิดว่าเราโหลดเราจะได้นะครับก็คือเนี่ยอย่างแอป Bada B เนี่ย Bada B เนี่ยถ้าเราโหลดไปเราจะได้เครดิต125ซึ่ง ตัวเครดิตที่มันจะไปขึ้นของเราเนี้ยมันจะอยู่ตรงนี้ครับเนี่ย143เครดิตเห็นไหมครับคือผม มีค้างไว้อยู่แล้วนะครับก่อนจะลบ ทีนี้เนี่ย ตอนแรกตอนนี้มันมี145ใช่ไหมผมจะลองยกตัวอย่างโหลดให้ดูนะครับ ว่าจะโหลดได้จริงหรือเปล่าอ่ะลองดูปึ๊บ ครับหน้าตาจะเป็นพอโหลดปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เขาบอกว่าให้เราโหลดเสร็จแล้วเนี่ยหลังจากเราโหลดเนี่ย ให้เราเข้าโปรแกรมที่เราโหลด แล้วค้างไว้อยู่ในนั้นอะประมาณ30วิ30วิครับ หลังจาก30วิแล้วเราก็จะได้ เครดิตที่เขาเนี่ยกำหนดมาให้ก็คือ125นะครับโอเคเรากดโอเคเพื่อที่จะไปหน้าแอป หน้าดาวน์โหลดนะครับ โอเค Play Store เหมือนเดิม ปกติครับ ติดตั้งยอมรับ รอแป๊บหนึ่งครับ โอเคครับเปิดครับ เนี่ยไม่ต้องทำอะไรครับปล่อยครับ กดครั้งหนึ่งก็พอครับ กดให้หน้าต่างโฆษณามันออกไป ไม่ต้องทำอะไรค้างไว้30วิ โอเคผมจะตัดไปนะครับจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาในคลิป หลังจากผ่านวีนะครับกดออกมาเลยครับ กดออกมาครับ ไล่ไปที่FreeMyApps ของเรานะครับ ทีนี้เนี่ย มาดูตรงเครดิตเห็นไหมครับนี่ครับเครดิตก็จะกลายเป็นเห็นไหมครับ268ละ ตอนแรกเป็น143นะครับและแอปที่เราโหลดเนี่ยมันก็จะหายไป ใช่เนี่ยมัน เราจะรู้ได้ไงว่าเราโหลดแอปอะไรไปบ้างนี่ครับ redeem apps เฮ้ย ทีนี้ ครับ นี่ครับ ก็คือ สำหรับ แอปที่มันให้มานะครับบางอันมันก็100เครดิตบางอันก็200เครดิตบางอันก็500เครดิต มันก็แล้วแต่วันนะครับมันจะให้มาเรื่อยๆครับ ก็คือก็สะสมไปเรื่อยๆนะครับ จนครบนะครับ แล้วเราค่อยเอาไปแลกเป็น gift card โอเคต่อมาครับคือ gift เนี่ยแหละที่เราจะหน้าที่เราจะต้องเอาไปแลก นี่นะครับนี่เห็นไหมครับนี่ Google Pay Gift Card 25 กับ 50 ก็คือเนี่ยตรงเนี้ย 7,500 มันคือเครดิตที่เราต้องสะสมให้ได้ จากหน้าสปอนเซอร์ พอเราสะสมได้ 7,500 แล้วเราก็มากดที่อันเนี้ยนะครับ มันก็จะได้เราก็คือเราจะแลกเป็น gift card ได้มาเลยฟรีๆนะครับไม่เสียตังค์ ก็คือ gift card หนึ่งมันก็25มันก็ประมาณ มันแลกเพชรได้ประมาณ300เพชรอะ แต่ถ้าเกิดเป็น50เนี่ยก็600 ก็คือ สำหรับใครที่ ไม่อยากเติมนะครับ ไม่อยากเติมหรือว่า ไม่อยากแฮ็กพวกเพชรอะไรอย่างเงี้ย มีโอกาสจะโดนแบนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือ วิธีนี้ก็เป็นวิธีที่ดีครับอีกวิธีหนึ่ง มันก็คุ้มอ่ะ เก็บไม่นานนะแป๊บเดียว ถ้าสำหรับคนที่รีบนะครับอยากจะ ได้เพชรเร็วๆก็ไปเติมก็ได้ครับแต่ว่าวิธีนี้มันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยประหยัดได้เยอะนะครับ โอเค แต่ถ้าเกิดว่าใครที่เนี่ยสปอนเซอร์มันมีให้โหลดมาเรื่อยๆอะไรเงี้ย แล้วแบบขี้เกียจโหลดอ่ะมันเยอะจัด ขี้เกียจรออะไรเงี้ยอยากได้ไวๆนะครับไปที่หน้าแชร์ครับ เห็นไหมครับหน้าที่3แท็บที่3เนี่ย มันจะมี4ช่องทาง Twitter Face แล้วก็อีเมลแล้วก็ SMS คือเราก็แชร์ไปให้เพื่อนอ่ะของเพื่อนนะ ถ้าให้เพื่อนอ่ะเราจะยังไม่ได้ต้องให้เพื่อนของเพื่อน หลังจากที่เพื่อนของเพื่อนเราอ่ะเห็นลิงก์อะไรเงี้ยเห็นที่เราส่งไปให้ทั้ง Twitter อะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเขากดเข้าไปอ่ะแล้วเขาไปโหลดไอตัวโปรแกรม ฟรีไม มา เราอาจจะได้คนละ200หมายถึง ต่อคนอ่ะละ200ถ้าเกิดว่าเพื่อนมาโหลดไอที่เราส่งไปอ่ะแชร์ไปอ่ะนะแชร์ไปเยอะๆแล้วเพื่อนมาโหลด10คนก็ได้ 2,000 30คนก็ 6,000 แป๊บเดียว 7,500 ได้ละ300เพชร ก็คือแบบ มันก็ดีนะ คือถ้าเกิดว่าใครที่แบบอาจจะมองว่า มันจะคุ้มเหรอแบบ ต้องไปทำไปแชร์ไปนู่นนี่นั่นอ่ะก็คือมันก็คุ้มนะสำหรับคนที่ไม่อยากจะเติมอะไรเงี้ย คือไม่อยากเอาเงินไปลงกับเกมอ่ะแต่ว่าไปลงกับอย่างอื่นแทนนะก็คือมันก็เป็นอีกทางเรื่องนึงคือ25เนี่ย gift card 25มันก็ตีประมาณ800อ่ะ ใบหนึ่งประมาณ800 บาท50 Google Pay 50ก็คูณแบบ82ทีนี้ บางคนสงสัยว่าทำไม มีโปรแกรมนี้ด้วยแล้วผิดกฎหมายไหมแล้วจะโดนแบนไหมไม่ผิดนะครับโปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมที่ถูกต้องตามกฎหมายเพราะว่า โปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมที่แบบ ทางพวกแอปอะไรอย่างเงี้ยเขา ทำสัญญาแบ่งสัดส่วนกันเรียบร้อยแล้วว่าจะแชร์โปรโมทช่วยกันแชร์ช่วยกันโปรโมทนะ โดยจะให้เครดิตอะเครดิต เป็นตัวแบบ เป็นตัวที่จะทำให้คนเนี่ยมาโหลด แล้วทีนี้ก็จะได้เครดิตไปแลกกับเนี่ย พวก pay card พวกเนี้ยนะการ์ด อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เป็นนโยบายของฟรีแอป FreeMyApps เนี่ยซึ่งมันไม่ผิดกฎหมายครับ เป็นไม่มีทางโดนแบนแน่นอนใช้วิธีนี้นะครับ ไม่เสี่ยงเลยแม้แต่น้อย แล้วก็สำหรับใครที่มีเครดิตนะครับเยอะๆเนี่ยจริงๆมันไม่จำเป็นต้องไปแลกไอ้ gift card นะฮะมันมีเนี่ยการ์ดของ Amazon ไปซื้อของออนไลน์อะไรเงี้ย เนี่ยพวกอะไรอะการ์ด Member Club พวกเนี่ยแลก Skype หรือไปเติมเกมในเฟซก็ได้ มีให้บริจาคก็ได้นะครับมูลนิธิอะไรเนี่ย donation เนี่ยสำหรับ เด็กและสตรีเนี่ยก็ช่วยชีวิตได้ก็คือ เราก็ ถ้าใครรีบนะครับ ก็ใช้วิธีแชร์เพื่อนก็ได้ครับ แต่ ใครไม่รีบครับชิวๆครับก็เก็บไปเรื่อยๆครับตรงสปอนเซอร์มันก็จะมีให้เราเรื่อยๆครับสปอนเซอร์เนี่ยก็มีให้เราทุกวันครับพอหมดมันก็ให้มาใหม่นะเท่าที่ผมเห็นนะ มันก็มาเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ละวันเนี่ยบางวันก็ให้เยอะบางวันก็ให้น้อยใครไม่รีบก็โหลดอันนี้นะครับใครรีบก็ไปที่แชร์เพื่อนนะครับ ก็ยิ่งแชร์ก็จะยิ่งได้เยอะนะครับแล้วก็ไม่มีสิ้นสุดครับ ผมได้มาแล้วเนี่ยไอเม็ดไอเพชรอะ แป๊บเดียวอะไม่ถึงอาทิตย์ คือถ้าแชร์เพื่อนไปมันก็จะดีกว่ามันก็ได้เยอะไม่นานนะ แป๊บเดียวอาทิตย์เดียวก็ได้มาแล้วคือมันคุ้มอะแบบไม่ต้องไปเติมอะ800นะมันก็ประหยัดไปได้เยอะ คือเราก็แบบรอเพื่อนมาโหลดแป๊บเดียวอะก็ได้ละ800บาท ไม่ต้องไปเติมอะไรมากมาย โอเคครับ ก็ สำหรับ แล้วสำหรับiOS อะ เวลาที่แลก gift card อะ ตรงเนี้ย มันจะเป็นถ้าเป็น iOS มันก็จะเป็น Pay App Store ชิ้นเนี้ย ผมไม่แน่ใจว่ามันมี มันน่าจะมีแบบ 3,000 เครดิตแล้วแลกได้เลยแต่จะได้แค่ gift card 10ก็คือถ้าเกิดว่าเป็น iOS อะมันอาจจะต้อง ไปเปลี่ยน user หรือ ID ให้เป็นของ US ก่อน เพราะว่าเขาจะไม่รับ ID ไทยนะครับในการแลก gift card อะ แล้วพอแล้วเราก็ค่อยเอาไปแลกพอเราเปลี่ยนเป็น US แล้วค่อยไปแลกเป็นตัวนี้ก็ได้ไปแลกไปใช้ โอเคนะครับ สำหรับใครที่สงสัยอะไรก็ ทัก เม้นมาข้างล่างก็ได้ครับ ผมจะมาตาม บอกทีละคนนะครับ โอเค มันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่เราไม่ต้องไปแฮ็ก ไม่ต้องไปเสี่ยงแฮ็กนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วแฮ็กมันก็จะได้เยอะกว่า คือเพชรอะมันเอาคือถ้าได้เราได้เพชรเยอะเราก็ไปซื้ออย่างอื่นใช่ไหม เราก็ไปซื้ออย่างอื่นนู่นนี่นั่นก็ได้ แล้วไปทำอย่างอื่นได้เยอะ แต่สำหรับเพื่อนๆที่ ไม่อยากแฮกนะครับ ก็มาใช้วิธีนี้ก็ได้ครับ แชร์เพื่อนไปเยอะๆครับ เราก็ได้กลับมาเยอะ แล้วก็ ผมอาจจะทำคลิปออกมาอีกนะครับ ถ้าเกิดว่ามีอัปเดตข่าวสารอะไรที่มีมากกว่านี้นะครับ หรือแบบเป็นแบบโปรแกรมอื่นแล้วได้พวกเครดิตอะไรอย่างเงี้ยมา ผมก็จะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ เอาไปลองใช้เอาไปใช้กันนะครับ มันเป็นอะไรที่ดีนะครับ ไม่ต้องไปเสียตังค์ ไม่ต้องไปเสี่ยงให้โดนบล็อกหรือโดนแบนนะครับ เราก็ได้เครดิตมาแลกเพชรฟรีๆนะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ครับ ผมก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ